กิจกรรมในงานมหาศีลราชเจ้ารำลึกมหกรรมวัฒนธรรมจังหวัดนครปฐมนะคะ วันนี้นะคะวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ในเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป เราจะมีการประกวดร้องเพลงรอบคัดเลือกระดับมัธยมศึกษา ณ กองอำนวยการองค์พระปฐมเจดีย์ค่ะ และในเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ เมื่อเช้านะคะ การประกวดร้องเพลงรอบคัดเลือกระดับประถมศึกษานะคะ ได้เสร็จสิ้นลงนะคะ โรงเรียนที่เข้ารอบชิงชนะเลิศนะคะ โรงเรียนอนุบาลสิริธร โรงเรียนวัดไร่ขิง โรงเรียนอนุบาลสระแก้ว โรงเรียนอนุบาลนครปฐม โรงเรียนวัดพระปฐมเจดีย์ค่ะ และภายในงานนะคะ เรายังมีนิทรรศการเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว และเรือนรำลึก นิทรรศการผลงานการประกวดแต่งกลอนเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หก ณ บริเวณกองรักษาการองค์พระปฐมเจดีย์ กิจกรรมสาธิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์มรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมในจังหวัดนครปฐม จัดกิจกรรมณบริเวณกองอำนวยการองค์พระปฐมเจดีย์ค่ะ และยังมีการจำหน่ายสินค้าหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ สินค้าของดีของจังหวัดนครปฐม ณ บริเวณรอบองค์พระปฐมเจดีย์ และในเวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปนะคะ เราจะมีการแข่งขันตะกร้อรอบบ่วงณสนามตะกร้อ สิบแปดนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา การแสดงดนตรีลูกทุ่ง โรงเรียนสิรินธรราชวิทยาลัยค่ะ ทำการแสดงณเวทีกลางลานหน้าโรงโรจนาวิน เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบสองนาฬิกา การแสดงมหกรรมบอลลูน บอลลูนนานาชาติ บอลลูนแฟนซีหลากสี ณ สนามหน้าเทศบาลเดิมค่ะ การแสดงบอลลูนนะคะ จะแสดงถึงวันที่ ยี่สิบเก้าธันวาคมค่ะ
เฮ้ย เรานึกออกแล้ววันที่เก้านะวัน
และวันที่สามสิบธันวาคมนะคะ จะเป็นการแสดงดนตรีร่วมสมัยค่ะ
วันเปิดงาน เปิดงานนะ งานเมลอนเราไปกรุงเทพใช่ปะล่ะเรากลับมาเราก็มาเปิดงาน
เวทีการแสดงนะคะเราจะมีสองเวทีด้วยกันนะคะ เว ทีแรกจะเป็นเวทีกลางลานหน้าพระร่วงโรจนาฤทธิ์จะเป็นการแสดงทางวัฒนธรรมนะคะ
แล้ว เราไปกำแพงแค่วันที่สิบเอ็ดเนี่ย
ส่วนเวทีที่สองนะคะ จะเป็นเวทีสนามหน้าเทศบาลเดิมสนามสี่ค่ะ
เนี่ย
เป็นการแสดงดนตรีร่วมสมัยนะคะ วันจันทร์ที่ สามสิบ ธันวาคมนะคะ การแสดงดนตรีร่วมสมัยจะเป็นวงบ้านวงบ้านๆนะคะปะทะแก้วปิ้งไก่ค่ะ
ไม่กำแพงเนี้ยดาว ไม่กองอ่ะ เราไปวันที่สิบเอ็ดเนี่ย
และวันพุธที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ การแสดงดนตรีร่วมสมัยจะเป็นวง ซี เอ็น ไชน่าปะทะบัวกมลทิพย์ค่ะ วันพฤหัสบดีที่ สองมกราคมนะคะ
ต้องไหมล่ะ
จะเป็นการแสดงดนตรีร่วมสมัยของวงไทรทองปะทะชาย เอ็น ที วาย ค่ะ และวันศุกร์ที่ สาม มกราคมนะคะ วันสุดท้ายของการจัดงานมหาธีรราชเจ้ารำลึกนะคะมหกรรมวัฒนธรรมจังหวัดนครปฐมนะคะ
มาเรามาดิ ไม่ต้องเราก็มาไม่ใช่
จะเป็นวงวานอนนิบุรีปะทะรุ่นซุปเปอร์วาเลนไทน์ค่ะ จะทำการแสดงณเวทีด้านทิศตะวันออกสนามหน้าเทศบาลเดิมค่ะ
นี่คือพัดลมน้อย มาเป่า
สำหรับเวทีกลางลานหน้า
เมื่อวานเราก็
ไหว
พระร่วงโรจนาฤทธิ์นะคะ วันนี้นะคะในเวลา สิบแปดนาฬิกาจะเป็นการแสดงดนตรีลูกทุ่งโดยโรงเรียนสิริธรราชวิทยาลัยค่ะ วันเสาร์ที่ยี่สิบแปดธันวาคม
เมื่อวานที่หก
เป็นการแสดงดนตรีลูกทุ่งโรงเรียนพระปฐมวิทยาลัย
ไม่ใช่เมื่อวานนี้นะ
วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมนะคะ เป็นการแสดงทางวัฒนธรรมโดยสมาคมผู้สูงอายุในเขตเทศบาลนครนครปฐม การแสดงทางวัฒนธรรมจากบ้านทุ่งผักกูด โดยสภาวัฒนธรรมอำเภอดอนตูม การบรรเลงและขับร้องเพลงลูกทุ่งร่วมสมัยโดยเมธาเสียงพิณอำเภอดอนตูมค่ะ ทำการแสดงณเวทีกลางลานหน้าพระร่วงโรจนาฤทธิ์ และวันจันทร์ที่ สามสิบ ธันวาคมนะคะ เวทีกลางลานหน้าพระร่วงโรจนาฤทธิ์จะเป็นการแสดงบากะโลบโดยชมรมนางฟ้าบากะโลบอู่กระทิงค่ะ การแสดงลิเกโดยคณะเทพประทานพรลิเกสายดาราธิดาเทพ วันอังคารที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนะคะ จะเป็นการแสดงบากะโลบโดยชมรมนางฟ้าบากะโลบสัตเอียม การแสดงทางวัฒนธรรมชุดนาฏยดนตรีคตศิลป์ถิ่นวัทวารวดี โดยศูนย์ศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยตำบลลำเหยค่ะ และในเวลา ยี่สิบสามนาฬิกานะคะ ในวันอังคารที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ จะมีสวดมนต์ข้ามปีเสริมสิริมงคลทั่วไทย ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ บริเวณวิหารพระร่วงโรจนาฤทธิ์องค์พระปฐมเจดีย์ค่ะ วันพุธที่ หนึ่ง มกราคมนะคะ จะมีการแสดงบากะโลบโดยผู้สูงอายุบากะโลบตลาดโอเดียน การแสดงละครชาตรีโดยคณะเทพประภาพรลิเกสายดาราธิดาเทพค่ะ ณ เวทีกลางลานหน้าพระร่วงโรจนาฤทธิ์วันพฤหัสบดีที่ สอง มกราคมนะคะ เป็นการแสดงบากะโลบโดยนางฟ้าบากะโลบลำพญา การแสดงนาฏศิลป์ละครไทยโดยโรงเรียนราชินีบูรณะค่ะ และวันศุกร์ที่ สาม มกราคมนะคะวันสุดท้ายของการจัดงานมหาธีรราชเจ้านะคะ จะเป็นการประกวดร้องเพลงไทยลูกทุ่งรอบชิงชนะเลิศทุกระดับค่ะ โดยสภาวัฒนธรรมจังหวัดนครปฐมร่วมกับสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดนครปฐมนะคะทำการประกวดร้องเพลงไทยรอบชิงชนะเลิศนะคะณเวทีกลางลานหน้าพระร่วงโรจนานุในเวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ
เปิดเปิดไฟฟ้าอย่างเดียวก็ได้ แล้วก็มืดอ่ะข้างหน้าอันเดียวได้ปะ ข้างหลังไม่ต้องเปิดอ่ะ เออ
เออประหยัดไฟไปอีกแบบ
น้ำแข็งไหมครับ เอาน้ำแข็งสี่กระสอบห้าร้านได้มีบ้าง
ยังจ้าสวัสดีครับทำไมไม่พูดไปไหนมา พูดแล้วครับ สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีครับ ผมไม่หล่อ ใครจะมาขอเป็นแฟน สวัสดีจ้าสวัสดีครับเจ็ดคนอู้เยอะมาก ลองนิ่งๆตะกี้ลองไม่พูดอะคนจะดูเยอะไหมเออเยอะจริงนะ ดูแล้วเขาก็ไปเจ็ดคน สวัสดีครับเจ็ดท่านนะครับสวัสดีจ้าได้ยินเสียงผมไหมจ๊ะ สวัสดีครับสี่ท่านจ้าสวัสดี เอ้ย ขอขอคนละไลค์หน่อยได้ไหมจ๊ะ หนึ่งไลค์ครับไม่ชอบแชร์นะ แค่หนึ่งไลค์ไลฟ์ไลฟ์ for one like thank you for one like ใส่ใส่ใส่ถุงมือ ใส่ถุงมือ ถุงมือแบบฟิตเลยอะ สวัสดีครับสามท่านจ้าสวัสดี ตึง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  ตึง ไม่มีใครถามเลยเลย วันนี้เป็นวันวันศุกร์วันศุกร์ เขาบอกว่ากล้องผมมันมัวใช่ไหมมัวไหม กล้องมัวไหมครับ
หาอยู่กระจก
ฮะ
อยู่กระจกไง
อยู่ในกระเป๋าดำๆจกเอาเลยที่ผมห้อยไว้ข้างนอก สวัสดีครับโอ้ห้าท่านครับห้าท่าน ห้าท่านสวัสดีจ้าสวัสดีครับ น้ำนมข้าวโพดไหมครับแม่ หวานมันอร่อยนะจ๊ะ
ยี่สิบห้าบาทจ้า
นมข้าวโพดแล้วเนี่ยขวดเท่าไหร่
ยี่สิบห้าบาทจ้ะ
ยี่สิบห้าเหมือนกันจ้า
อ๋อยี่สิบห้าบาทเหมือนกันค่ะซื้อกี่ขวด
แม่ จ้ะ
ขวดหนึ่ง
หนึ่งขวด วันนี้ตัวไหนเด่นแม่
ตังค์ โอ้ยเยอะ
เยอะแยะ จนเลือกไม่ถูกใช่ไหม
เอาแบงค์นี้ไปได้ป่ะ
ได้
นี่
ก่อนสั่งเช็คหน้าก่อน
รับอะไรดีคะ น้ำนมข้าวโพดจ้ายี่สิบห้าบาทจ้ะ
คน คนมาอยู่
จ้ะเงียบเงียบเนาะ
อืมนี่แหละ
ขอบคุณมากครับแม่
ห้าบาทจ้า
น้ำนมข้าวโพดจ้าหวานน้อยอร่อยมากนะครับ กลับมาแล้ว
อร่อยนะคะหวานมาก
สั่งได้นะจ๊ะ
ที่เขียว
น้ำนมข้าวโพดเองจ้ะ
อันนี้เป็นมะพร้าวอ่อนข้าวโพดจ้ะ เป็นขนมหวานจ้ะ อร่อยนะไม่หวาน อร่อยค่ะก็ซื้อแล้วก็อร่อย อันนี้มันไม่ใช่นมนะคะมันเป็นมันเป็นมันเป็นข้าวโพด
เป็นน้ำข้าวโพดแท้เลย
เป็นน้ำข้าวโพดจ้ะน้ำข้าวโพดแท้ผสมน้ำตาลแค่สองเปอร์เซ็นต์ อ่ะไม่ใช่น้ำนมนะคะเป็นน้ำข้าวโพด อร่อยค่ะมันหวาน
อุ้ย เปิดงานแล้วใช่ไหม โอ้ยสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดี ห้าท่านนะครับสวัสดีครับ ขอคนละไลค์นะครับกดไลค์ให้ผมนะครับหนึ่งไลค์ อ้าวหายไปหมดแล้ว อืมทำไมวะเข้าเข้ามามาแล้วก็หาย ชิบหาย
ตั้ม ตั้มตึ้ง
สวัสดีครับหนึ่งคนครับโอ้สวัสดีครับสี่ครับสวัสดีครับสี่ครับสี่ครับสี่คน ได้ยินเสียงพลุไหมครับ กล้องผม กล้องผมมัวนะ สวัสดีจ้า บอเลย สวัสดีครับสวัสดีครับสี่สี่คน เปิดงานแล้วเปิดงานแล้วปื้มป้ามปื้มป้าม
เออซื้อปิด
ไม่มีอะไรถามเลยนะครับ วันนี้อากาศดี แดดอ่อนๆ หนาวนิดหน่อยนะครับ โอ้โฮ ทำไมผมบางจังเนี่ย ผมบางบาง จะโละ จะล้านมาแล้วเนี่ย อันนี้หนึ่งล้าน สองล้าน ในตัวมีแล้วสองล้าน ไม่ตายแน่ชาตินี้ สวัสดีครับถามท่าน นี่น้ำแข็งมาแล้ว น้ำแข็งมาแล้ว น้ำแข็งและน้ำแข็งมาแล้ว เสียงแจ้วแจ้วมาแล้วน้ำแข็ง หวัดดีครับหวัดดีหวัดดีสามท่านครับ ทักทายกันได้เลย
สี่โลสั่งค่ะ
นั่นไง เห็นไหมบรรยากาศเป็นยังไงบ้าง เป็นยังไงบ้างอีหล่าคนงาม อืม แรกๆก็แบบว่าคนดูเยอะนะ ดูเป็นเทน้ำเทท่าเลย พอหลังๆนี่ไม่มีคนดูเลยสวัสดีครับห้าคนที่ห้านะจ๊ะ คนที่ห้านะครับสวัสดีครับ กดไลค์ให้ผมหน่อย ก่อนออกไปครับ ผมรู้ทุกคนเข้ามาแล้วก็ออก เพราะว่าไม่มีอะไรดูใช่ไหม ก่อนจะออกกดไลค์ให้ผมหน่อยหนึ่งไลค์ได้ไหมครับ ตอนนี้บรรยากาศ บรรยากาศดี อากาศร้อน หนาวนิดหน่อย เย็นช่วงเช้าเย็นสบาย ช่วงเช้าก็สิเย็นสบายท่านผู้ชม ตอนดึกๆกลางคืนก็ร้อน เออ หนาว หนาวแบบต้องตุ้มผ้าห่มสี่ห้าชั้น เออ อยากนอนแล้ว อ้าว เที่ยงแล้วเด้อนี่ สิบเอ็ดครึ่งแล้ว ง่วงหาวง่วงเหงาหาวนอนแล้วสิบเอ็ดโมงครึ่งหวัดดีครับ กดไลค์ให้ผมหน่อยครับ หนึ่งไลค์ก็พอจ้า สวัสดีครับ สวัสดีครับ ห้าท่าน นี่ฮาว Good morning ขายของต้องพูดหลายภาษา มิงกะลาบา จิงกาเบล จิงกาเบล จิงเกเบลตะลา
มาหาไฟไฟแถวนะถ้าเปิดมาติดหมดเลยใช่ปะ
ใช่ไหม ใช่
เอามาข้างหน้ากระสอบหนึ่งเลยครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ หนึ่งคนครับ ใครหนึ่งคนนะครับ รายงานชื่อหน่อยครับ ว่าอยากรู้ว่าใครหนึ่งคนนะ ไม่มีกำลังใจไลฟ์แล้ว ไม่มีใครดูอะ ไลฟ์ไปก็ไม่มีใครดู ไม่ ไม่อยากจะไลฟ์บางครั้งก็ท้อ ใช่ไหม จะสิ้นปีใหม่ เอ้ย จะสิ้นปีเก่า
อันนี้
ปีเก่าก็จะหมดไป
ข้างในทราบ
ปีใหม่ก็จะเข้ามา
ยอดให้ดี เออ รอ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  มานี่เลยมานี่เลย เปิดได้มาเข้าได้ดู อันนี้ไม่ต้องอันนี้ต้องเอานี่เลย
ติ้งตี้ดิง ติ้งดิง ติ้งติ้ง
เราก็จะมีเพิ่ม
บทใหม่ๆได้นี่เนาะ
อ่ะหนูไม่ต้องแคะไม่ต้องเคาะแรงเดี๋ยวขนมแตกอ่ะ ไว้ข้างใน
บท ครับ บทใหม่
ข้างในสาม ยกมา ยกมานี่หน่อย ยกมาใส่ขนมด้วย พอนะพอนะ
ของผุเลย เย็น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  ตึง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 
อามาจะไปแอบไปไปดูอะไร
เขาเปิดบอลลูนตอนไหนไม่รู้
ไปเวลา กลางคืนบอลลูนทุกแค่เปิดกลางคืนที่กลางวันใครก็จะมาดูเห็นบอลลูนเหรอ
ใช่ กลางคืนใครจะมาดูเอา เขาก็ดูกลางเว็นแล้วจะได้เห็น สวัสดีครับ แค่นี้ก่อนนะจ๊ะ สามคน สามคนไม่มีใครดูสามคน ผมน่าจะลงแค่นี้ก่อน